นี่เป็นเซตแก้นะครับ เพิ่มราคาขานอกขาในรวม 1,800 นะครับ เซตนี้ สนามเล็กๆ แต่ราคาไม่เล็กนะ
ได้กัน เอาตัวไม่ต้องไปจับตัวจับเอาเนี่ยก็ไม่เป็น1,000เซตนี้ก็ไม่เป็น1,000
เอาคนอีก200
เอาเนี่ยครับเอากับผมเนี่ย
ฟังคุณ200
น้องจ๋าว่า200นะ
นะครับฟังแต้ม2-0
แต้ม2-0นะครับ
น้อง รับสองรอบว่า200
แต้มไปช่วงต้นเกมนะครับ ขานอกขาในตัวนี้รวมกันราคาขึ้นมาเป็น 2,000 แล้วฮะ เซตแรกน้องสนุกเกอร์เอาชนะไปได้ โอ้ลูกนี้เป็นเตะยืนเตะเฉยๆนี่นะครับ
200นะ
เด็ดน้องเดี๋ยวข้าวเที่ยวข้าวเกมแรง
มึงเสียตัวกันแท้มึงมือแรง เสียตัวกันแท้
นี่
ไปจูบ้า
หลังจากผ่านไปหนึ่งเซตนี่พี่พรศักดิ์พี่พอเราเปลี่ยนข้างจับเลยนะเปลี่ยนข้างจับ
เจอแน่คืนนี้ศึกใหญ่
ลงครับ ถือไฟครับ แต้มนะครับ
แต้ม3-0เซตนี้จะแก้มือสำเร็จหรือไม่ครับ ราคาอยู่ที่ 2,000 น้องฟอร์มเสิร์ฟไปน้องสนุกเกอร์รับได้ครับ ทำไงเอาลูกล้นครับเอาฟาวครับลูกนี้ แต้ม4-0นะครับพลาดไปเองนะน้องสนุกเกอร์ลูกนี้
ฟังผมครับอะไรเหรอเมื่อกี้
นี่แหละ
ผมเอาหน้ามันเลยได้ละเอาไปพุ่นเป็นเอาไปเล่าไปละ
เอาไปแล้วบอก
เสียงเชียร์เริ่มมาแล้วครับ
วันนี้ไปเชียร์มวยร้อง
เสียงเชียร์เริ่มมาครับหลังจากที่ราคาขึ้นเป็น 2,000 เตียบลูกนี้ ลูกออกครับชัดเจนครับลูกนี้ครับ
ชัดเจนครับผมเห็น ดีแท็กครับ
กรรมการวันนี้ถือได้ทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับตาไวมากครับวันนี้
ตั้งอยู่ว่าจะเป็นอย่างหมู
แต้มนำ5-0นะครับน้องฟอร์ม แก้มือสำเร็จลูกไม้เสิร์ฟลูกนี้เอาเกี่ยวติดครับลูกนี้ซันแบ็กเอาติดครับอยู่ครับน้องฟอร์มทำไงอยู่ทำไง กระทืบลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ มันห่างเน็ตอยู่นะครับ
เอาไหม
โอ้โห
ลูกสาวไม่ต้องเฝ้า
ไอเบียร์กินแล้วมันลูกพี่กู
อันนี้บรรยากาศขานอกนะครับ หมวดเอนะครับหมวดเอก็นั่งแทงบอลอยู่นะครับ
ไม่ต้องพูดได้ไหม
นี่เขาจะเป็นคนคีบ
ไม่รู้นะเรื่องราวทั้งหมดที่สนามเนี่ยกูบอกว่าออกกำลังกายไม่มีเดิมพันอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวหลังจากที่ถ่ายคลิปนี้เสร็จจะไป ขอแอดเป็นเฟซ ขอแอดเป็นเพื่อนนะฮะภรรยาหมวดเอนะครับเราจะลงเฟซ
54 ครับ 54 54ต่อ 54ต่อ
นะครับ
ครับ54ต่อครับ54 ต่อ
นี่ น้องอ้วนนะฮะพี่พรศักดิ์พี่พอของเรานะครับบรรยากาศข้างสนามกรรมการวันนี้ก็ปุ๊สตันแมนนะทำหน้าที่
54 ต่อหรอก
กินน้องกิน ล้างเอาไป
มาดูบรรยากาศในสนามครับเตะครึ่งรอบเอาติดโอ้โหไม่อยู่ครับเตะหนักเหมือนกันนะครับครึ่งรอบครับ เป็นลูกค้าง่ายๆครับเป็นลูกค้าหลักของน้องฟอร์มนะครับ
วันนี้ต่อ54ครับ54เสิร์ฟต่อ54ครับ ฮะ
เอาไป100,000
ลอง10 บาทลอง10 บาท
น้อง
เฮ้ลอง10 บาท
เบอร์เก้าพี่เบอร์เก้า
10 บาทพ่อ
นักกีฬายังไม่พร้อมนะครับฟังเสียงกรรมการนับแต้มค่อยเสิร์ฟนะครับ
10 บาทได้ป่ะดิ
ตีไหนมาแน่ต้อง10 บาทยาเสียน้อย
ได้ครับ
5-4แล้วแต้มครับ5เท่าไหร่วะ
รอด
ฟังเสียงกรรมการนะครับ
ตะกร้อมันรอดตะกร้อมันรอด
6-1นะครับแต้ม เอา
ไปเจอน้อง
เสิร์ฟติดเน็ตไปนะครับ
ตอนนี้ผมเชียร์มวยรองนะตอนนี้ ต้องไปพักไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
ต่อทีม
1-6
เขาลองว่ามึงหาตัวบ่ทัน
มันใช้อีกคน
เอาให้เขาไปซื้อไหม หายไป
เอาเกี่ยวติดครับ เกี่ยวยังอยู่ครับยังอยู่ทำไงลากมาหน้าเน็ตเหยียบลูกนี้เอาหยอดโอ้โห นี่ขนาดยืดขาสุดๆแล้วนะยังไม่ถึงนะ ได้เปรียบเรื่องความยาว ความไวเท่ากันนะครับ มาดูช่วงต้นเกมนะครับ
นั่นแหละ
เอาเกี่ยวได้ซันแบ็กหยอดตรงนี้เกี่ยวติด อ้าว
นิ่มๆเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ช่วงต้นเกมมาดูช็อตนี้ช็อตหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะตัดไปที่คลิปช่วง ปลายเกม
ถ่ายผมหน่อยได้ไหม
โอ้นี่นักกีฬาเดี๋ยวถ่ายข้างสนามด้วยนะฮะ
พี่พงษ์พร้อมแล้วเด้อ
แต้มยัง1-6อยู่นะครับ
ชัดเจนครับ ลงครับ
ลูกนี้ลูกดีนะครับกรรมการ ขออนุญาตตัดคลิปเพียงเท่านี้นะ แต้ม2-6นะครับมาดูลูกเสิร์ฟนี่ช็อตหนึ่งครับ เราจะตัดไปที่ปลายเกม มาดูช็อตนี้เอาหยอดดีไหมลูกออกครับขออนุญาตตัดคลิปแค่นี้นะครับเจออีกครั้งช่วงปลายเกมครับ